เราจะทำยาแกงไก่เนาะ มีขนมจีน อู้ร้อนร้อนร้อน
โม่แป้ง
อืม อืม เจ๊เขามาเอาหัวกะทิไป คั่วไก่แล้วบ่
เอ๊ะน้ำยังไม่เดือดเลย
วัตถุดิบก็มีตรับ ไก่ หัวกะทิ หางกะทิโหระพา พริกแกง
เครื่องแกงเยอะแยะ กะ กระเทียมกระชาย เยอะใช้เคี้ยวง่ายมือแต่ก่อนเยอะแยะ เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยง่ายแกว่าอย่างนี้ เกิดเดลเกิดโอ้ยโนแกว่ามันก็ว่า ทำอะไรอะไรมาไม่ได้กะลานั่นแหละตัวมัน
แบบเด็ก
พอแดง ว้ายเยอะแยะ กินสามวันไป
สองวัน
อาจจะเดินเบาเด้งอยู่ตัวลิตถึงกุยลิต เจ้า แต่กระตุกตามมาจนเต้าเล่นเอาเธอหนุ่มจบซิซัน เรามันบ้านบาง คนจะมาดูบ้านเช่านะ
อืม เอาไปล้างอีกรอบเนาะ <laughs> เมื่อกี้ร่วง
เฮ้ยเลือดพักที่มัน งอก
บอกว่ามัน มะพร้าวทั้งสามลูกไม่มันยังไง
อันนี้ของแม่เดิน ชอบกินอย่างนี้แหละ
<laughs> น้ำกะทิละ
แต่แม่ก็ไม่มันเท่าแม่ก็ไม่จำได้แต่แม่ตอนนี้ใครเอง จำปรุงรสของได้อยู่เลยนะ อ่ะเอาไว้นิดนึง พอแล้วมันเร็วเกินไปกลัวมันเร็วเกินไปเลย เร็วไหมเนี่ยแค่นี้ อ่ะ อืม เดี๋ยว อืมอร่อย ยี่สิบ
ยกลงอะไรก็ปิดฝาไว้บนเตานี่แหละ
ปิดฝาไว้ ก่อน แค่นี้พอโอ้เยอะไปหรือเปล่านั่นน่ะ อ่ะ
ทำเองอร่อยเอง
อืม ไปเถอะ ถ้าเหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ อืมเอาไม่ไว้เดี๋ยวเย็นเย็นก็จะใส่ตู้